ยมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นยำแมงซอนบ่ล่ะ <laughs> ความม่วนความซื่น ยามแลงครับ หลังจากเลิกงานครับ พี่น้องป้องปายก็ลงมาทุ่งมาท่าหายำแมงซอนซะได้อ่า
ไปข้ามทางหลังสองตัวสองตัว
โอนสี่เป้าหมายกัน <laughs> เออ
ตัวหนึ่งหมุนเขาตรงเนี้ย
เดี๋ยวถ้าผู้สิหมานเพิ่นว่า เออเดี๋ยวถ้าผู้สิหมาน มาเด้อพี่น้องมายำแมงซอน ใช่แหละโซ่หนาคู่นี่เพียง เออมาโชว์ตรงนี้มาโชว์ โอ้ธรรมดาโอ้ โอ้ มาเบิ่งการสังเกตนะครับการสังเกตแมงซ่อนสิขึ้นมันสิฟ่วงรองกันมากแล้วไตแบบนี้หนีตาย <laughs> หนีตาย
มันหนีตีน
เออย่านถือเหยียบพี่พี่สองตัวสามตัวพี่พี่พี่ <laughs> มันก็มีบรรยากาศความม่วนความซื่นจังซี่ตัวละพี่น้อง เออ
ยังไม่ได้หลายอยู่ก็มาพ่นพวกพุงมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเขาต้องแช่แช่ตัว แช่
แล้วแม่กูใจตั้งบ่อยมาให้หลายกู
โอ้เสียงนกเจ้าก็คักโอ้นกกระเว้าไหม เอาลุยกันต่อนะครับพี่น้อง ยำแมงสอน
เอาไปใช้ครู
ได้บ่ล่ะย่านางใช่เราเอาแม่นั่นเออ
เยอะเต็ม
โอ้โอ้ นี่ตัวหนึ่งอ่องรองอยู่นี่ โอ้ถึงซับดาขาด เอ้า นี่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 มันสิขึ้นมาจริงๆพี่น้อง สังเกตแมงซ่อน อื้อ เซ่โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยแหมเอ้า <laughs> เอาไข่แท้ๆตัวละนี่นู่นนู่นนู่น อยู่เอาอยู่เอาเออ โอ้น่าสนใจน่าสนใจ หาแม่นเอาเสียงล้อ แมงจีซ่อนในส่างคันโส่ ชาแนลมานี่โอ้ยคักเด้เนี่ย <laughs>
ป้าก็หลานก็อยู่ไกล
นั่นเนี่ยนี่ บักหลายหนึ่งเอาเฮ้ยกบกบ นี่หอดกบ
อย่าที่โม
ฮะ ใช่เหรอโอ้พี่
ที่โมที่โม
หมุนดีเถอะวะ
ใหญ่
พูดพูด
โอ้ปาก
กำลังแตกออก นี่ดินี่ดิ
ไหน นี่บอก
อืม โอด <laughs> ตอนนี้ได้พูดละหาหกโล <laughs> ตอนนี้ได้พูดละหา <laughs> หาขีดก็มีครับ
เป็นโลกกับพี่ค่ะ
อืมเป็นโลเออหูถุงไป
เอาย้ำมันวิ่งจะยุติ เออนี่มันตายเขาในผา
มันต้องมันต้องเอาขาดมานำเนาะแนวนี้เนาะ
นี่ค่ะ
เอา ขาดมันน้อยโพด
โอ้ ยพูดด้วยแต่มันเอาออกละ ว่าเมีย นี่ขวดออกแต่มันออกไว้
เออเอา
ไม่หงายหลังเหรอ
ไม่หงายหลังเลย
มันสิหงายอยู่เด็กก็อยาก ไปไหน
บ่เดี๋ยวขาตั้งกล้องมามันละสีสั้นๆนี่เด้อ เอาเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันแล้วกันนะครับ <laughs>
น้ำไล่เหนียวบน
เอาก็บรรยากาศการยำแมงซ้อน หน้าแล้งเราต้องยำแมงซ้อนครับ <laughs> พูดน่ะผลงานเพิ่น เย้ยคักแน่คักแน่คักแน่ นั่นดินั่นดิเอ้ย เออ
ว่า
ค่อยๆยำไปค่อยๆเฟียไปมันก็สิขึ้นมานำก้นน่ะ
แก้คอยไง
ค่อยแกะค่อยง่าย <laughs> มีการญาติกันเกิดขึ้น
เต้เต้นั่นจะขอ
นี่เด้นี่เด้
เสีย นั่นมัน โอ้ไปเสียที่ไหน เดี๋ยว
พี่ พี่ตะขอ
เสียมั้ง เอ้า หาลูกเฟี้ยงเฟี้ยงข้างไหนคือมันหลวงนี่ต้องมาอยู่นี่ล่ะ
มันก็สิหมุนหนีน้ำมาเรื่อยๆเด้เนาะ
ตายที่กันโคตรน้ำน้ำตัว เกียดร้ายเนาะ ทั้งเขียดทั้งตะแกนเลยลูก
ตั๊กแตนก็หลาย
ตะแกนไล่นี่เลยบางเมื่อเราหาอะไร มันต้องสอนเอาได้เป็นแบบตะแกนตัวนี้หน่อย
อืม
อะไรมันหนี
หือต่อหือต่อ มันไม่ได้เลยแย่ใช่ล่ะโซนเนี่ยโอ้งาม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 นี่ตัวงามงามเนาะ
ตีจุดตีที่แถวอยู่ตีสองตัว
<laughs> เอาละครับนี่คือวิถีชีวิตนะครับของพี่น้องบ้านเฮา
หอยไปหอดหอย
นี่เด้อพี่น้องเด้อแมงซอนอ่า
แค่หรอเออนั่น
เนี่ย มีหอดบักหอยเอาเบิดตัวแนวบ่ได้กินนะครับเฮ็ดแนวอยากได้กินแรงนะครับนี่คือวิถีอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกลก็ขึ้นฮอดบ้านก็เบิ่งเอา
อยาก
<laughs> อืมอยากซะแล้ว
เนี่ยอายุเจ้าสิได้ใช้บริการเหรอเนี่ยมันแม่นบ่ล่ะแม่นตัวสิว่าว่าคันลูก ทำแม่น่ะตัว
บ่ได้ใส่
มันสิบ่ได้ใส่เด้ เขาไปขอเรียกต้องขอใส่
หาตัวเลขสิโผล่ขึ้นมา
ใหญ่นะตัวแบบอ้วนๆเลยเพลงเพลงพูดยำยำ
มีแต่ตัวงามๆ <laughs>
นี่นะมันจะไหลไปกูได้มั้ยนี่นะมันจะมานะเออมาทางหน้าเลย
ไม่มันก็
อย่าอย่ามามัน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 ไหลเบิดไหลเอาไปนี่เจ้า
มันสิมาผีแล้ว
เออมันจะไหลไปพุ่นล่ะไป
ผีหน้าม
ไหลมาทางพุ่นล่ะน่าจะพึ่งก่อนโอ้ตัวเบลอเลยโอ้ตัวเบลอเลยมันเพิ่งผลยุ่ยๆขึ้นมาอย่าเพิ่งแหงขึ้นมาให้ยุกูเรามาเผา
อืม <laughs> โอ้ย
เอาว่ะ
เอา
บ่ได้เก็บฟันกันว่ะ
มันกำลังหมุนยุ่ยๆขึ้นมานะเนี่ย อ่ะมันเป็นอยู่ในเสียงด้วย
เออ
มันเอามันเอาไม่เอา
จับก่อน
อ่าสี่เป้าได้นี่สี่เป้านั่นเออโอ้หลายหลายนี่ตัวงามๆสีโอ้ได้ฮอตกบอ่ะดิ
จับก่อนเลย กบใหญ่กบใหญ่
ปาดพี่โต
กบเขา เอาเด้อ
กบเข่าไง
เออหลานกูเลยหัวสัก
เบรกจน
หัวสัก
เออเบรกจนหัวซักเพิ่นก็ได้เรียนใส่แมงจีซอน
แบบเซฟ ป้ากับหลานญาติกัน
นั่นนี่
ไอ้บู
แมงมุม <laughs> เอาละครับนี่คือวิถีอีสานบ้านเฮาครับฝากพี่น้องติดตามส่องส่างคันโส่นี่เด้อถ้าอยากถ้าอยากเบิ่งการล่อมื้อแลงนี่มาเบิ่งกัน <laughs> ล่อด้วยเสียงว่าซั่นบรรยากาศท้องทุ่งสวยงามครับสวยงามขออนุญาตจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้เนาะนะพี่น้องฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อครับสวัสดีครับ